พี่น้องครับ มาดูไอ้แมวตัวนี้มันชื่อว่าไอ้ชายใหญ่นะครับ อยากจะเข้ามาเล่นในบ้านนะครับ นี่เจอ ผ้ากันยุงเข้าไม่ได้เลย <laughs> นี่เห็นไหม เย็บอันนี้ติดเลยแต่ก่อนมันมุดเข้าตรงนี้นะครับนี่ แต่ก่อนมุดเข้ามาแล้วก็เอาขนเอาอะไรมาล่วงใส่ในบ้านนี่ เห็นไหม <laughs> ตอนนี้เข้าไม่ได้เลยชายใหญ่อยู่นอกบ้านนั่นแหละ อยู่นอกบ้านเด้อ นี่ เจอ เส้นเอ็น ทำขวางไว้นะครับ เข้ามาบ้านเนี่ยเอาขนเอาอะไรมาล่วงใส่บ้านเลย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม พยายามจะเข้าไม่ได้ เป็นไงล่ะชายใหญ่ เข้าบ้านไม่ได้เหรอ ชายใหญ่เข้าบ้านไม่ได้ ฮะ ก็อยากเข้าบ้านเขาอยากไปนอนด้วยเขาอยากไปเล่นด้วย แต่เข้าไม่ได้ <laughs> ชายใหญ่แมวเพศผู้นะครับ แต่ก่อนเป็นแมวใครก็ไม่รู้ พอดีมา เที่ยวก็มาเล่นที่บ้านผมเนี่ยแล้วก็มาอยู่ด้วยเลยนี่ <laughs> มาอยู่ด้วยเลยในชายใหญ่ เอาอยากเล่นเหรอ อยากเล่นกับพ่อเหรอ เขาอยากเล่นเขาอยากเล่น ชายใหญ่ขี้อ้อนจะเข้าไปหาพ่อในบ้าน แต่เข้าไปไม่ได้เลย <laughs> เข้าไม่ได้เลย เพราะ ติดผ้ากันยุงที่หน้าต่าง <laughs> โอเค